สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การฝึกนกเหยี่ยว Harris hawk เพศผู้นะครับ นามว่า Watia ก่อนอื่น เรามาชั่งน้ำหนักนกกันก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักเป็นยังไง ผมได้ทำการ ชดเชยน้ำหนักฮูดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำหนักที่ชั่งออกมาก็จะเป็นน้ำหนัก ของนกเหยี่ยวเลยนะครับ มาดูมาอึ๊บ เนื่องจากว่าเป็นนกเด็กนกใหม่นะครับ ดังนั้น การไม่ใส่ฮูดชั่งนี่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ629 630นะครับ น้ำหนักโดยประมาณ630นะครับ629 630ลองมาดูกันครับว่าวันนี้ Watia จะทำได้ดีในการเรียกบินไหม ลองมาดูการเรียกบินครั้งที่1ของ Watia นะครับวันนี้ ระยะประมาณ3เมตรนะครับ Watia เร็ว เรียบร้อยนะครับ เรียกบินครั้งที่2ของ Watia นะครับ ระยะ5เมตรโดยประมาณครับเร็ว โอเคนะครับ เรียกบินครั้งที่3ของ Watia นะครับ ระยะ8เมตรโดยประมาณนะครับ อ้าวลงมา เรียกบินครั้งที่4ของ Watia นะครับ ระยะ8เมตรโดยประมาณนะครับ สุดเส้นเชือกแล้วครับมา เรียบร้อย เรียกบินครั้งที่5ของ Watia นะครับ ระยะ8เมตร โอเค เรียกบินครั้งที่6ของ Watia นะครับ ระยะประมาณ10กว่าเมตรนะครับ น่าจะประมาณ15เมตร มาลงมา เรียบร้อย เรียกบินครั้งที่8ของ Watia ครับ ระยะ15เมตรเหมือนเดิม ลองดูนะครับ มาลงมา มาแล้ว